จิตวิญญาณเดียวกันตัวใหม่เข้ามาแล้วมี skin เข้ามาด้วยวันนี้เราจะไปเล่นเป็นแบล็คแจ็คกัน นี่ครับก็ได้รับจากกิจกรรมนี้นะแบล็คแจ็คเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะว้าวเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันเพราะว่าทุกทีนะผมเล่น skin ใหม่ไม่ค่อยได้กดให้ดูใช่ไหมเพราะว่าลืมว่ากดยังไง <laughs> ว้าว ว้าว การโจมตี ว้าว อันนี้ตอนที่เราปาดใช่ไหม โอ้ถอยลูกเต๋า ได้6นะครับ ว้าว โอ้โหนานจัดเลยเอฟเฟกต์การโจมตี อันนี้ก็รู้สึกว่าทั่วไปไหมใช่น่าจะประมาณทั่วไปนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่นแฝงไงส่วนใหญ่เล่นแต่ลูกเรือไม่ค่อยรู้ <laughs> แอนิเมชันตอนได้ MVP ว้าว โว้มีเสียงลูกเต๋าไว้นะ ว้าวเราสามารถตั้งเป็นภาพหน้าจอได้ด้วยนี่ตั้งไปเลยโอเคไปเราไปเล่นกันเลยแบล็คแจ็คเราจะไม่ปลอมเสียงเพราะว่าเมื่อวานอะผมไปอัดคลิปมาปลอมเสียงทั้งวันไม่ได้คลิปเลยเมื่อวานวันนี้ไม่ปลอมเอาตรงๆเลยโอเควู้ ว้าว ว้าว ก็เท่นะ วู้นี่ปุ่มเปลี่ยนด้วยเป็นสีแดงๆ ปุ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงแดงเป็นกับส้มไอ้ส้มไปเปิดคนเดียวนะเราจะช้อนส้มเลยไหมเราเอาม่วงดีกว่า เราเอาม่วงนะโอเค <laughs> โอเคไม่ต้องแถดีกว่าขี้เกียจแถเดี๋ยวจะเดาเองเดาใครดีวะลองบอกบทมาสักบทได้ไหมแต่ละคนนะเดี๋ยวผมเดาเองแบล็คแจ็ค skin ใหม่มันจะสวยแค่ไหน โอเคไปลุยกัน
ผมเป็นวิญญาณอ่ะ ผมเป็นวิญญาณครับพี่
ไม่เดาวิญญาณนะ
เฮ้ยเสียงเหลืองคุ้นๆนะเนี่ย ไม่รู้ว่าใช่เปล่าเสียงเหลืองคุ้นๆนะ
ไม่ใช่ ไม่เดาวิญญาณ
เอาเป็นว่าผมเป็นฮันนี่นะบทปลอมคือช่างประปา
โอเคแบล็คแจ็คอย่ารีบไอ้ไว้แจ็คอย่ารีบนะ
ไอ้บอกบดปลอมช่างว่าป้าไอ้นั่นฮันนี่ปลอมแล้วไอ้นี่ฮันนี่ของเทเด็กเดียวโกกไอ้สีเรื่องอยู่ไอ้สีเรื่องมันไม่ได้ปาดกลับนะ
โอเคเดาใครดีวะเอ้ยไว้อย่าเพิ่งรีบไว้อย่าเพิ่งรีบเดาไว้อย่าเพิ่งรีบเดาขอพูดสักนิดนึงโอเค
เหลืองโกดังแน่เลยว่ะเสียงคุ้นๆ
ปุ่ม เป็นสีแดง วู้เดามีเอฟเฟกต์รอบๆด้วยเดาน้ำตาลว่าเป็น
ให้เขาเล่นต่อจากคนนี้ให้ค่าแก่คน
ช่างประปา อู้ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างหรือเปล่าแต่เมื่อกี้มันมีรอบๆด้วยนะใช่ไหมใช่รอบๆกับดักทำพิษเลย <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดหน่อยแมวเหมียวนำโชคโอเคน่าจะโชคดีนะเราเป็นแมวเหมียวนำโชคแล้วได้ข่าวว่าจะโชคดีแต่จากที่ผมสำรวจมานะ ผมเล่นมาประมาณ100ตาสีขาวมักจะเป็นตัวแฝงกับเราสำรวจที่ไหนเนี่ย <laughs> โอเค ขอเป็นกับขาวได้ไหมสีขาวมาเป็นกับฉันเถอะวันนี้ผมแต่งชุดขาวไว้นะ เสื้อสีขาวเฮ้ยนี่ไงเป็นกับขาว ใช่ ใช่แน่นอนสีขาวมักเป็นแฝงจากผลสำรวจผมไอ้เขียวกิน เราก็ล่อยแดงก่อนดิไอ้ขาวว่าไงไอ้ขาวกินนะดิ <laughs> ไอ้ขาวกินเปล่าวะ โอเคขาวมักเป็นขาวแฝง ขาวแฝงไงดิ ใช่ไหมเอ้ยรีบกดไปไหนเนี่ยผมกำลังลากศพเลยมิ้นกดทำไมวะโหวตมิ้นไปเลยทั้งนั้นน่ะกลัวว่าไคจูโอ้ยถ้าเป็นมันแปลงร่างไปนานแล้วไคจูอะก็มิ้นไงใช่ไหมไอ้มิ้นป้าเราวิ่งเข้าห้องไฟแล้วก็มากดอะเอามิ้นไปเลยมีสับเปลี่ยนเล่นยากนะเนี่ยมันก็ต้องมิ้นหรือเปล่าเมื่อกี้ใช่ไหมใครเห็นสีอะไรป้าช่วยกันบอกหน่อยผมว่าคนเยอะนะโอเคกดเดานี่มันจะเป็นแบบรูปหัวใจขึ้นนะเท่มากแต่เรายังไม่เดานะเก็บไว้ก่อน
พี่ฮีโร่เพชรฮีโร่เพชรตัวจริงป่ะครับ
ตัวปลอมครับตัวปลอม
รอดูคลิปครับรอดูคลิป
ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยมิ้นไปแล้วไม่ใช่สับนะ hunter หรือเปล่าวะไม่มีลาก่อนมิ้นขอโทษด้วยนะอ๋อมันมีไคจูไงไคจูจะมาสู้แบล็คแจ็คได้ยังไงไปลุยกันไอ้ข่าวพวกเราชัวร์เลยผมบอกแล้วจากประสบการณ์การเล่นนะข่าวมักจะเป็นแฝงเราก็เดินตรงครับเดินตรง ปิดไฟเหมือนเดิมระวังไคจูก็พอนะ มีตัวเดียวที่น่ากลัว ก็คือไคจู โอเคมีโซ่อีกแล้วมีโซ่เฮ้ยปิดประตูไว้ดีก่อนดีกว่า เดี๋ยวไคจูมันมาอาละวาดจะซวยเอาทั้งหมดนะผมว่าไคจูมันปาดได้แล้วนะตอนนี้แต่เราก็ตามน้ำไปก่อนแล้วกันเอาปิดไม่ได้เหรอโอเคปิดได้แล้ว แต่ผมอยากเดาไคจูนะจริงๆกดศพไอ้ข่าวบทอะไรวะ อู้เอาแล้วไงโอ้โหตายสามไคจูปาดอ่ะดิใช่ไหมทรงเนี้ยไคจูแน่เลยถามได้ไหมน้ำเงินกับเขียวบทอะไรอ่ะอ๋อรู้หมดแต่พูดคืออะไรวะข่าวรู้หมดแต่พูด
อยากเดาก็เดานะ
นี
ใคร่เป็นกินก็บอกมันเลยผมเป็นไอ้เนี่ยพระราชาแค่นั้นแหละ
ไอ้ข่าวรู้อะไร
ผมหมอนะผมหมอ
โอ้โหหมอ
รอดูคลิปนะครับรอดูคลิปรอดูคลิป
หมออะไรวะอ๋อผมกินเอ้า <laughs> เฮ้ยหมออะไรวะใช่เลยขาวกินจริงหรือเปล่าแต่มันมีไคจูนะยาลำเนี้ยเอ็งเชื่อไหมล่ะขาวโอเคเดาเลยไอ้น้ำเงินนี่แหละ
ขาวดูกล้องอยู่ไม่ใช่เหรอ ขาวน่าจะเห็น
เป็นไคจูเดาเลย อ้าว ถูกสิ เดาถูก
ลงคลิปครับพี่
ลงครับลงครับน่าจะ
ลงคลิปครับ
ลงคลิปเป้าครับลงคลิปเป้าผมเป็น
ลงครับ
FC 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 พี่ FC
ขอบคุณมากครับน้องหมดเลยหน้าตาผมหมดเลยข่าวไม่ใช่แฝง <laughs> แต่ชอบไอ้ข่าวอะแต่เขาไม่บอกว่าเขาเป็นกินหาข้อมูลนะจะหาข้อมูลก่อน ด้านลงอาหารเหมือนเดิมนะจ๊ะน้ำเงินดาวเด่นไปลุยกัน สีน้ำเงิน มีแขนสองข้างด้วยเท่มาก โอเคแบล็คแจ็คมาสิมา แบล็คแจ็คนี่ก็เป็นตัวที่โกงนะ วู้ วู้ เทมเนี่ยเป็นกับขาวเป็นกับขาว ผมบอกแล้ว ทฤษฎีผมไม่เคยพลาดสีขาวมักเป็นแฝงยกเว้นตามเมื่อกี้อันนี้แฝงแน่นอนเพราะว่าไม่มีกลิ่น ใช่ไม่มีกลิ่นครับผม โอเคไอ้ขาวเดินออกไปแล้วนะ ส้มมาต่อเราก็ไปต่อนะโอเคมุดท่อตามมันไป จัดไปจัดไป โอเคปิดประตูหน่อยแล้วกัน เรามันเพื่อนกันอยู่แล้วขาวเหลืองเพื่อนกันจนวันตายโอเคไปเรื่อยแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ปิดประตูหน่อยผมว่าศพใกล้มาแล้วนะใช่ไหมเหลือง โอเค มาป้าดน้ำตาลดิ โอเคป้าดน้ำตาล เอาไอ้เขียวเอาเขียวโบยเขียวขาวเหลืองเพื่อนกันตลอดไป
เอาเขียวไว้เอาเขียวไว้
เขียวเขียวเขียว
เอาเขียวไว้เขียวปาดเขียวปาดหมอ
ใช่ใช่ใช่เอาเขียวเอาเขียวโหวตเขียวไปเลยโหวตเขียวไปผมเป็นคนดีอะมันมีแบ็คบอกไม่ได้แต่เอาเขียวไปไอ้เขียวปาดหน้าห้องพยาบาลเลยอย่าคิดว่าไม่เห็นนะไอ้เขียวเอาเขียวไปผมบอกเลยขาวเหลืองเพื่อนกันจนวันตาย
ไปมั่วมั่วแล้วผมเห็นคุณปาดนะสองคนเนี้ย
เฮ้ย
ผมเห็นคุณอยู่
เฮ้ย
อย่ามั่วนะสีพระมินมาผมคนพึ่งเพื่อนจนวันตายหรือเพื่อนฆาตกร
ฮันนี่ช่วยแฝง
เอาดีๆ
มันแพ้แล้วแหละลูกเรือ แฝงอ่ะแดงกับเขียวอ่ะเป็นแฝงฮันนี่เกาะเขียว3-3แล้วจบ
ไม่ผมมีสองสิทธิ์ผมมีสองสิทธิ์ผมมีสองสิทธิ์ เอ้า
เอา
ยังไม่ทันเดาเลย โอ้ยังไม่ทันเดาเลยโมแต่โมอยู่อ๋อชมพูเดาผิดอ๋อเกือบไปแล้วดีมันไม่เดาเราไม่งั้นแย่แน่โอ้ไอ้ข่าวเล่นดีผมบอกแล้วจากสถิติสีขาวมักเป็นแฝงจริงไหมอีกตาหนึ่งไปลุยกัน เราขอเดาหน่อยเราโชว์ไปแค่สองครั้งเองขาวเหลืองเพื่อนกันจนวันตายตัวเดิมป่าวะ
เฮ้ยตัวจริงวะน้อง
ตัวเดิมใช่ไหม
ชมพูด้วยชมพูด้วยเพื่อนลืมเพื่อนแล้วเหรอ
เออชมพูเหมือนกันไหนชมพูวะโอเคตัวเดิม
เออเพื่อน love เพื่อน love
โอ้โหตานี้
welcome โบโบ
ชนะได้ก็แปลกแล้ว <laughs> โอเคเป็นกับข่าวไม่เหมือนเดิมไหมจัดไปจัดไปโอเคผมเป็นนะข่าวเป็นหรือเปล่า ว้าวเป็นกับข่าว เป็นกับหมินโอเคป้าได้ข่าวก่อนเลย อย่าให้เสียนะขาวโทษทีเพื่อนขอโทษเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักขอโทษนะเพื่อนเราต้องปิดปากนายจริงๆเพราะนายแบบ นายเป็นเพื่อนเราก็จริงแต่แบบ ถ้าเราไม่ปิดปากนาย นายจะไปบอกคนอื่นนะว่าเราเป็นนะ โอเคม่วงดีโอเคม่วงดี โอเคดีแน่นอน ดีแน่นอนครับมันมีเกย์ว่ะเกย์จะเดาผมไหมเนี่ย ปิดอะไรมั่งปิดอะไรไม่ได้แล้วหรอ โอเคอย่าปิดใจก็พอ ปิดประตูไม่ได้ทุกคน หมอลากไปชุบหรือเปล่า ไม่นะ ขาวเหลืองเพื่อนกัน ไม่นะ หมอ ขาวยังอ๋อขาวโทษนะเพื่อน
เหลืองเพื่อนเหลืองบทเดิมนะเราบทเดิมรู้กันอยู่
ขาว ไม่นะ
จุจุอย่าไปบอกใครนะโบโบ
เฮ้ยไอชมพูได้เลยโบโบได้เลยแต่เราอยากจะบอกโบโบว่าโหวตสีส้มไปนะถ้าสีฟ้ามินพูดเสร็จอะเราโดนชุบขึ้นมาโหวตสีส้มไปนะสีส้มเป็นจักรพรรดินะโบโบโอเคเดาชมพูว่าไว้ใช่ไหมไม่เดาดีกว่าเชื่อใจ เอาชมพูเดาใครเนี่ยเอาเกเดาพี่เราเดาส้มไม่ทันเดาไม่ทันโมแต่คิดอยู่คิดแล้วไม่ทำคิดแล้วไม่ทัน โอเคจบเกมโบโบ <laughs> โอเค ไม่ได้เดาสักทีจบเกมเลยโบโบโบยถูกตัวซะด้วยก็ skin ใหม่เพื่อนๆคิดว่าสวยไหมผมอะชอบตรงแบบหน้าการเดานะมันจะมีเหมือนแบบสีแดงๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เท่ดีโอเคใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปไว้แจ็คแน่นอนคลิปต่อไปแล้วตัวใหม่ผมรับประกันเลยมีอีกคลิปแน่นอนตัวใหม่จัดไปโอเคไว้เจอกันบ๊ายบาย